โอ้ย
สาม
สาม
กำลังเกิดเลยพี่น้อง
เห็ดแดงออกใหม่
ประกาศ ประกาศกำลังเกิดพี่น้อง
งามเนาะ
งามๆพี่น้อง ก็แดงใหญ่เนาะ เอาแล้วมื้อนี้คือสิหมานเห็ดแดงเลยล่ะ โอ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ
อุ้ยนึกว่ามีดอกเดียว แดงงามค่ะ โอ้โหดอกงามจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านนะจ๊ะ
วันนี้มาพ้อกันในวันที่ 22
ค่ะ
สิงหาพี่น้อง
2 สิงหาเนาะค่ะเนาะ 65 ก็อยู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่าแหละจ้ะก็อยู่หมายเดิมเนาะ
ครับผม ครับหมายเดิมตะวันแต่ว่ามื้อนี้
ขึ้นทางใหม่ค่ะ
ครับผมคือทางใหม่แล้วฝนก็บ่ตกอากาศดีพี่น้อง ตาจะแลมก็นั่งเฝ้าอีกแล้วพี่น้อง
ละโงกขาวจ้ะสองดอกแตกแหกหมานของเฮาเนาะจ้ะเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มีแดดแน่เนาะบ่าวต้นเนาะ
ครับผมแต่ว่าก็บ่แน่อาจสิตกอีกมื้อแลงพี่น้อง
เพิ่นกับเพิ่นฟ้าบ่เปิดเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง
งามพี่น้อง
โอ้ยงามเนาะบ่าวต้นเห็ดก่อแดงนะจ้ะ
ครับผม ก่อแดงใหญ่เนาะ
เพิ่นกำลังสิเริ่มออกเนาะค่ะพี่น้องสุดใหม่เนาะหนึ่งไข่จ้ะไข่เห็ดละโงกขาวด้วย
หนึ่งไข่หนึ่งจูมเนาะครับพี่น้อง
นี่อีกหนึ่งจูมเกิดอยู่ข้างถนน
ขี่รถมาเนาะท่านได้กำลังสิขึ้นดอยพี่น้อง
เดี๋ยวมาอย่างนี้จังตั้งโขงหมกจุ่มใหญ่
ครับผม นี่พี่น้อง
ๆเดี๋ยวขึ้นมาจังไหนจังกัน
กำลังสิขึ้นดอยนี่พี่น้องมองจอดรถไกลๆนี่สิฮอด
เดี๋ยวรถเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวพี่น้องให้เพิ่นลงงุ้งนะจ้าสองดอกนะจ้ะ
นี่ดีดอกหนึ่งสาวจันแรมนี่
อ้าว
นี่น้อยนี่
ก็ยังเห็นเราอยู่เนาะ
มันก็น้อยใหญ่อยู่เนาะสาวจันแรม
เอ้ยนี่ดอกงาม
งามเด้อพี่น้องไปข้างๆอีก
อุ้ยคุณดอกหนึงเอ้าเราจะแนมไปเห็น
เอาพุ่นดอกหนึ่งล้ำขึ้นไปถึงพุ่น
เกิดเป็นงูเลยตอนนี้หนึ่งฝูงนะคะ
เห็ดยุงหนึ่งฝูงพี่น้อง
เห็นนกยูงหนึ่งฝูงค่ะ
เห็ดยุงก็เห็ดนกยุงเห็ดยุงก็ได้น้องนี่อีกสองนี่สาวจันแรม
เห็นเหี่ยวว่ะนี่เกิดแย่กันข้างหลายเนาะพี่น้องหัวแดงดีเนาะ
ครับ
ใครเห็นละโงกขาวแล้วจ้ะพี่น้องพี่น้องสองไข่เออสามไข่ <laughs> เอาผิด
พี่น้อง
สามไข่ด้วยจ้ะไข่เห็ดละโงกขาวเนาะ
ไข่ใหญ่เลยพี่น้อง ไข่หน่วยใหญ่พี่น้องไข่ห่านเนาะสาวแลมนี่
จ้ะ <laughs> โอ้
ใหญ่มาก
ไข่ห่าน นะ อีกหนึ่งดอกจ้า ลมวีวีอยู่พี่น้อง ลมแฮงคักมื้อนี้
ก็แดงพี่น้องหนึ่งจี ดอกโงกพี่น้อง
โอ้โหดอกงามจ้ะเห็ดผึ้งนกยูงด้วยค่ะเพิ่มอีกสองดอก
อีกหนึ่งดอกเฮ้ยอีกดอกหนึ่งบอกไปนะ มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง
แค่ดอกงาม เห็ดละโงกเลี้ยงบานเด้อ อีกดอกนึง
เห็ดละโงกเหลือง บาน ไว้หนึ่งเด้อพี่น้อง
อีกก็ตำหง หวานเลยพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองหนึ่งจุ่มนะพี่น้อง
อีกดอกหนึ่งบ่แต่จะแล้วเป็นเห็ดละโงกหึ
สองจุ่มหนึ่งก็บานเลยบานงามงามด้วย ละโงกขาว
มึงจูมไม่เหลี่ยมมากมากเหลี่ยมมองๆเลยเนาะ
<laughs> มาหมาก็มองมองเลยพี่น้อง
เอาอยู่บ่แต่จะแล้ว
เอา วันนี้เห็ดเป็นอึดๆด้วยจ้ะพี่น้อง
ลมกับวือๆเด้อพี่น้องตะวันฝนมื้อนี้ล้มพี่น้อง
<laughs> เห็ดผึ้งนกยูงจ้ะพี่น้อง
เก็บเท่า
เทียบเท่า ก็แดงพี่น้อง บาน โอ้ขายาวๆ
หนึ่งดอกพี่น้องเห็ดละโงก
พี่น้อง เอาขอเห็ดแดงค่ะหมูบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง ขาขึ้นจริง โอ้ยสิมาเพิ่น
พี่น้อง
ยายขึ้นไปให้คน
สองจีพี่น้อง
นี่โอ้ย
สามกำลังเกิดเลยพี่น้อง
เห็ดแดงออกไหม
ประกาศ ประกาศกำลังเกิดพี่น้อง
สามจี ข้างบนไม่ว่าตุด เห็ดแดงกำลังออกจ้า งามเนาะ
ดอกงามๆพี่น้อง ดอกเพิ่นกำลังออกนี่
คันออกใหม่นี่งามแท้ ข้างบนได้ว่าตุด
สุดยอดพี่น้องเลย
เอ้า มึงดอกบาน
ดอกบานให้กระเทาเอาบ่ได้พี่น้อง
นี่บานต้น
ได้สาวจันแล้วโอ้พี่
พี่นะพี่ ดอกแบบสวยๆงามๆเลย
ไปใส่ก้อนใส่นะเอานี่ก้อน เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วมื้อนี้คือสิหมานเห็ดแดงเลยล่ะ
ค่ะ
นี่โอ้นี่จูมมีจูมพร้อมไปสาวจันแล้วนี่อยู่ใต้นี่ทั้งขวาสาวจันแล้วทั้งซ้ายสาวจันแล้ว
ได้ทางขวาได้ทางซ้ายดิพี่น้องลงขวาลงซ้าย
มาส่วนจำบ่รู้โอ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ
อุ้ยนึกว่ามีดอกเดียวพี่น้องแดงงามงามแต่ออกใหม่นี่
ออกใหม่สีสดสวย
สวย
ครับสดใสสวย
สดยังล่ะบ่าวตัว
สดใสสวยเลยพี่น้อง
อีกดอกนึง
พี่น้อง
พูนอีกข้างบนพูนอีก ข้างบนนั่นอีก
เราจะแรกมันเห็นลายแฮะ
เอิ้นบ่าวตุ่นพี่น้องคว้าแหบคว้าแห้งเบิด
มื้อนี้
มันเป็นอีหยังขึ้นหล่มจังซี่บุพี่น้อง
ฝนตกแฮงเด้วังเมื่อคืนตะวันนี่
โอ้ยแม่นเลยพูดบอกตั้ง
ไปพี่น้องขึ้นดอยไปนำกันพี่น้องพุ่น
หอมเปี้ยเห็ดของใครอยู่ไสเนาะ
เห็ดเพิ่นเน่าที่ซะเนี่ย
พูดเด้จีเพิ่นเห็นบ่เพิ่นจีเพิ่น
เออนี่บานบักใหญ่เนาะ
ยังอ่อนๆอยู่เด้อจ้ะบานใหม่เนาะบ่จ้ะ
ตรงนี้เพิ่นกำลังบานใหม่เพิ่นทันได้เฒ่าเนาะครับพี่น้อง
ไข่เห็ดละโงกเหลืองเลยจ้ะยินได้ชัดเจนเลยว่าเป็นไข่เห็ดละโงกเหลือง
ผู้
กำลังสิฟูขึ้นเห็ดละโงกขาวจุ่มหนึ่ง เมียง เนาะ พอเห็ดละโงกบานหมู่นึงเนาะบ่าวต้นเนาะ
ครับผม คุณหักเอาเลยสาวจันแรม
เนาะ ยังแข็งๆอยู่เลยจ้ะ
ครับ อยู่ในพุ่นอีก รอดไปยังไงล่ะสาวจันแรม
<laughs> ขาเพิ่นนี่ไปใส่ล่ะ
แห้งเจาะหนึ่งได้พี่น้อง
หนึ่งได้จ้ะพี่น้อง
ครับผม มื้อนี้เห็ดเพิ่นเป็นจังไดบ่เนาะ เป็นวาย
ๆ ก็แต่ว่าบ่ แต่ว่าสาวจันแรมคือเป็นเมื่อยๆเนาะ คือบ่าวต้น
บ่ได้พักติสาวจันแรม อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
งามอยู่ล่ะจ้ะ กินก็ได้ เอาไปผัดก็ได้นะคะ พอจุ่มแล้วจ้ะ โดนๆพอเทื่อเนาะจุ่ม ส่วนมากก็สิบานเบิดแล้ว แต่ว่าเฮาก็สิเอาไว้เลยพี่น้อง บานไปนี่
พี่น้อง บานก็เลือกเอาดอกแข็งๆพี่น้อง
จ้า โอ้ย อันบานอันนี้แซ่บนะ
ครับผม
บานอันเห็ดละโงกเหลืองเนาะบ่าวต้นเนาะ
นึ่งแล้วก็ตำแจ่วพริกดิบครับ พริกสดนี่แซ่บเด้อพี่น้อง จิ้ม จ้ำกับข้าวเหนียวเนาะ โอ้ย บามบามเอาพี่น้อง คือสิแซ่บ
โอ้ย หิวข้าวแล้วล่ะ
<laughs> เอาโบกออกเพิ่นก็ล้างง่ายแล้วพี่น้อง
จ้ะ แดง โอ้ งามคัก
จุ่มยางงามเนาะ นี่ เอาไปแล้ว
เนาะ นี่จ้ะ เอา อีกหนึ่งจุ่มจ้ะ
จีน้อย
ๆ สีนี่ ดอกนี่ก็เกิดอัน
ครับ
หม่องละดอกสองดอกนะพี่น้อง แต่ว่าดอกเพิ่นงามเนาะ เกือบแม่นบานเลย
ครับ เหลือบาน เหลือเกือบ ติดเกือบเนาะ
ติดเกือบ เลยบ่บานซ้ำ
ครับ แม่นบานแท้พี่น้อง ดอกข้างหลัง บาน แต่ว่าก็ยังบ่เฒ่าเด้เนาะ สาวจันแรม
ดอกบานนี่ก็เอา มื้อนี้ได้ดอกบานหลาย สองดอกจ้า งามคัก
ครับ สองดอกนี่ก็ติดลงเนาะ สาวจันแรม จ้ะ ฮอดทางออกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้บ่หลายพี่น้อง แต่ว่าเห็ดแดงก็พอได้อยู่เนาะ สาวจันแรมเนาะ
จ้ะ เห็ดละโงก เห็ดแดง ครับผม เห็ดเผิ้งก็ได้อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
เห็ดแดงนี่ก็คล้ายๆ น่าจะเริ่มออกเนาะ จ้ะ เห็ดละโงกก็เริ่มสิบาน <laughs> นี่พี่น้องเบิ่งผลงานมื้อนี้ก็ได้บ่หลายพี่น้อง ครับผม ได้บ่หลายเด้อ แต่ว่าก็งามอยู่ หมานอยู่เนาะ
จ้า
ไป สาวจันแรมย่างก่อนครับผม ก็สิย่างไปนี่นะครับ ก็สิฮอดรถ ก็สิได้ลำลากันก่อนเด้อพี่น้อง ก็พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้คงสิลาก่อนพี่น้อง ลงไปกินข้าวก่อน ลาก่อนเด้อครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ